ครับผมวันนี้พี่เอียดนะมาจากภูเก็ตนะลูกค้าประจำ รอบนี้มาใช้ Oakley เลยนะพี่นะเออมาใช้โอ๊กลี่
ครับผมครับผม ครับ
แล้วก็สั่งทำเป็นแว่นสายตาแล้วก็กันแดดนะครับผมตัวนี้เดี๋ยวสั่งทำพิเศษนะครับผม
ครับ ครับผม
เดี๋ยวพอแว่นมาแล้วเดี๋ยวเราเอาไปส่งให้ภูเก็ต
ครับ
เลี้ยงข้าวสักมื้อนะพี่นะ
ได้ครับผมครับ
นะแล้วก็ที่นอนด้วย
ครับผมมีโรงแรมรองรับอยู่ด้วยครับที่ภูเก็ตครับ
อ่าเนี่ย อ่าอันนี้เป็นเจ้าของโรงแรม
ปาล์มไอ้เพื่อนช้างรีสอร์ทครับผมเพื่อนช้างรีสอร์ทเพื่อนช้างรีสอร์ท
อะไร อ่าเพื่อนเพื่อนช้างรีสอร์ทอยู่อยู่แถวไหนครับผมพี่
อยู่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 อ่าถลางครับถลางใกล้บางมะลวนครับปากน้ำบางมะลวน
อ่าโอเค ถ้าเกิดว่า
ครับผม
ใครสนใจนะ
ครับ
ลองไปดูเพื่อนช้างรีสอร์ทเห็นว่ามีสระว่ายน้ำด้วยใช่ไหมพี่
มีสระว่ายน้ำมีซาวน่ามีฟิตเนสครับผมมีฟิตเนส
เออ อ่ามีอาหารเช้า
ครับอาหารเช้าไม่มีอาหารเช้าไม่มี
อ่ะ อาหารเช้าไม่มีเออคืนเท่าไหร่พี่คือ
หารับประทานเอง
<laughs> หารับประทานเนี่ยคือ
<laughs> คืนแปดร้อยครับตอนนี้ลดพิเศษจากคืนพันสองเหลือแปดร้อยครับผม
อ่าคืน อ่าโอเค เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดสนใจลองมาแวะถามดูที่ร้านนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะให้เบอร์โทรไว้
ได้ครับผมครับ
อ่าโอเคครับผมสวัสดีคร
ครับครับ
ับเออ